ได้คู่ชนะเข้าไปแข่งในรอบชิงแล้วเพื่อน ไปทางฝั่ง Heretics ฮะ จะเข้าไปเจอเจนเจียสองทีมที่ฝีมือโคตรคมเหมือนกันเลย ตอนนี้เขากำลังถ่ายอยู่ฝั่งโน้นอยู่ฮะคือถ้าใครนั่งตรงนู้นก็ดีนะ เพราะว่าจะได้เห็นนักแข่ง หันหน้าไป
Thank you for supporting us, Thai fans. We really appreciate the support and we love you guys.
Do you know why Thai people support your team so much? Because acronym of Thailand is TH. And when you compete, they say, "Oh, it's Thai team. <laughs> Thai team compete."
What do I think about being rivals when I play against them?
Yes.
<laughs> I mean, that's a pretty good question. I mean, if I join a EMEA team and I will play against Heretics, I mean, it will be super competitive, but also, like from my side, it will be nothing but love, you know? There's not gonna be bad blood, and it's just gonna be a game of who's the better team at the time. And that's it. Thank you.
วันนี้ครับอยู่กับโค้ชที่หลาย ๆ คนรู้จักหลาย ๆ คนน่าจะจำคืนนั้นได้ดีฮะ
เนลซินโยนะฮะ แกตะโกนครับใส่หน้า Mindfreak ผู้เล่นของ Paper Rex ครับ ดูฮะ เป็นภาพที่ไม่สวยงามเลยครับ รู้ว่าเป็นอารมณ์ในเกมนะ เนี่ยฮะ เป็นช็อตสั้นๆครับ แต่ว่ากล้องจับไปได้พอดี
Yeah. So in Madrid, when we played against Paper Rex, there was a lot of trash talking from Paper Rex.
Yeah.
So the Paper Rex players, the coaches, they were talking so much behind the stage. So when we won the next map, I was like really excited. I was shouting at like Benji, and then unfortunately, one of the players on the other team got like a little bit. I got excited and just said, you guys are shit. But obviously there was no bad blood. It was all fun and games. Yeah, but we speak to each other even now. So we really wanted to play against Paper Rex again, but it was all just kind of part of the competition, and there's no hate between us or Paper Rex.
This not the hate, but I think this is emotion.
Yeah, Exactly.
right? Okay, thank you, thank you so much.
อันนี้ไม่ใช่ที่เราสนใจนะ
No! God, please, no! No!
เราไปนู่น ตรงไหนไม่รู้ฮะ พี่ๆเขาบอกให้แท็กซี่จอดแล้วผมก็มาเลยฮะ ซัดเลยฮะ เป็นคอนเทนต์อีกแล้วฮะ อันนี้มา Omen ว่ะ โอ้แล้วเขามีให้เอฟเฟกต์ Omen ด้วยว่ะ อันนี้ต่อคิวเยอะมาก ไม่รู้ทำอะไร เดี๋ยวขอส่องนิดนึงฮะเขาจะมีเล่มๆครับให้ทำกิจกรรมนะ พอทำกิจกรรมแล้วโอ้โหทั้งผู้เด็กทั้งผู้ใหญ่ครับหลายๆคนให้ความสนใจกันเยอะมาก ตรงนี้ฮะพี่ๆเขาก็จะทำการแจกแบบนี้มาให้เราไปปั๊มไปสะสมจะมีของที่ระลึกให้ อยากรู้เลยว่าเขาจะแจกอะไรกันบ้าง ในเล่มก็จะมีอย่างเงี้ย เห็นไหม อ๋อโอเคเขาจะมีบอกว่าให้เราไปทำอะไรตามขั้นตอนนะ และก็ให้เราเล่นไปทีละอันทีละอันง่าย ๆ เลย ไป stamp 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 ได้อะไรไม่รู้เหมือนกันนะ แต่อันนี้เท่พอสมควร การ์ดแบบนี้ฮะ อันนี้ผมน่าจะเก็บแล้วล่ะ แต่สาวจีนในเมืองเซี่ยงไฮ้ผมการันตีเลยว่า ขาวสูงผมยาว
สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
พูดอย่างนี้พูดแค่นี้ดีกว่าขาวสูงผมยาว
The next morning.
แล้วเห็นไหมด้านหลังเราม่วงๆอ่ะ อันนี้เป็นยังไงครับคุณเจน คือเขาเปิดร้านให้ลองแบบเล่นเกมมินิเกมประมาณนี้ฮะแล้วได้รางวัลเป็นของแจกอะไรต่างๆ ใช่ไหมครับ และเสื้อที่เราเห็นในงานนั่นแหละฮะเนี่ยจำได้เลยครับ ก็คือเป็นแบรนด์นี้นั่นเองครับ Monday Sleeping Club แล้วเขามาเปิดเหมือนอีเวนต์พิเศษนะ แต่อีเวนต์พิเศษตอนแรกเราดูไม่ออกครับว่ามันคืออะไร คือไหนๆเขาก็มีแบบแบรนด์แล้วเนาะ collab กับแบรนด์ที่เป็นแบรนด์เกมอ่ะ ก็เลยเนี่ยฮะ เอาตัวนี้มาวางให้เล่นกัน แล้วรู้สึกนะ ผมไปอ่านดูผ่านๆเมื่อกี้ เหมือนถ้าใครทำสถิติได้ประมาณหนึ่งเขามีของแจกนะ มีลูกโป่งลูกโป่งแจกนะ ดูฮะ นี่แหละที่เราไปเห็นในงานคือจากเจ้านี้นั่นเองฮะ One Last Game นะ เกมสุดท้ายแล้วเกมหมาพรุ่งนี้เจอกันใหม่ฮะ One Last Game ดีนะ สวยดี นี่มัน collaboration Monday Sleeping Club and VALORANT Master Shanghai นะ โอ้โห เป็นร้านที่ โทนขาวใช้ได้ฮะ ร้านนี้
คนนี้ก็นางฟ้า โอ้ใช่เลยใช่เลยฮะโอ้ยคนเยอะนะไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา คือเราดูอยู่ในแผนเขาเรียกว่าตอนที่เรามาที่นี่นะฮะทางฝั่ง Riot Official เขาก็นอกจากดูแข่งเกมเขาก็มีแนะนำมาว่าเอ้ยควรมาดูอะไรที่มันมีคอนเทนต์เกี่ยวกับ Valo หน่อยเขาก็จะไปทำการ collab เหมือนกับที่เราไปดูร้านเสื้อเมื่อกี้นะก็จะ collab ในธีมของ VALORANT Masters Shanghai แต่คราวนี้มันเป็นคาเฟ่ไงฮะที่พิเศษก็คือเขาจะมีเมนูครับต่างๆที่เขาเรียกว่าสร้างขึ้นมาโดยใช้ไอเดียนะจากเกม VALORANT ไม่ใช่แค่แบบภาพลักษณ์ภายนอกนะ รวมถึงรสชาติรวมถึงอะไรต่างๆ ที่เขาคิดมาแล้วแหละว่าเออพอกินตัวเนี้ยมันจะคิดถึงธีมตัวละครตัวละครนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูกันฮะว่ามันจะมีอะไรบ้าง มันคือตัวนี้นะ ที่เขา collab มาคือหนึ่งรสชาติ มันเป็นรสชาติที่เขากินแล้วมันจะเหมือนฮิวได้เหมือน น่าจะเป็นเศษสาย support ครับกินแล้วก็จะฮิวเนี่ยครับเป็นเขียวๆนะเหมือนที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้ผมเดานะว่ามันน่าจะเป็นแบบชาเขียวหรืออะไรทำนองนั้นน่ะชาท้องถิ่นชาอะไรเงี้ยเดี๋ยวชิมดูคำโอ้โหไม่หวานเลย ไม่ใช่ชาว่ะผมว่าเป็นสมุนไพรเขียวๆอ่ะผมเดานะกินคล้ายๆน้ำใบบัวบกบ้านเราเลยอันนี้กูเดามั่วฮะ
จะบ้าหรือไง
ข้างใน
คือพิทาชิโอ
มันคือพิซาจิโอครับเป็นสมุนไพรเขียวๆอ่ะ
เป็นสมุนไพรเขียวๆอ่ะ
โอ้โห
พิทาชิโอคือถั่ว
เป็นเขียวๆไม่รู้มันมีสามน้ำหรือเปล่าเดี๋ยวเขาทำมาให้หนึ่งเมนูเป็นรูปหัวใจคือตรงนี้ฮะหันมาอธิบายนิดหนึ่งเราคุยกับคุณมาร์คครับแกเป็นผู้ดูแลงาน eSport VALORANT ในระดับแปซิฟิกนะก็ถามครับว่าเอ้ยที่ collab จากร้านต่างๆเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไง คุณมาร์คบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันฮะไม่ได้รู้โดยละเอียดนะฮะแต่ว่าเขาก็คุยกับ Riot จีนเนี่ยแหละฮะผู้ที่จัดงานวันนี้เขาก็พยายามเลือกร้านเลือกจากแหล่งที่หนึ่งก็คือเชื่อถือได้แหละสองก็คือมันจะต้องเป็นร้านที่มี character สื่อถึงความเป็นเซี่ยงไฮ้ฮะลิงก์กันระหว่าง VALORANT กับเซี่ยงไฮ้ได้ เพื่อใช้เกมดึงดูดน่ะและซึมซับเอาความเป็นเซี่ยงไฮ้กลับไปด้วย เรื่องมันมีประมาณนี้ฮะ
A few moments later.
เข้ามาจะเห็นป้าย VALORANT นะแต่ VALORANT ที่เป็นชื่อร้านครับมันน่าจะเป็นภาษาต่างประเทศนะ ดูเอาครับ ผมอ่านไม่ถูกเหมือนกันนะ ขอไป ผมว่าเอาจริง ๆ คือไม่ต้องมีจัด VALORANT หรอกคนก็เยอะอยู่แล้ว น่าจะเป็นร้านดังของบ้านเขาแหละ
ก็จะมีรสครับคือมัทฉะนี่เป็นเขาบอกว่าเป็น Viper สีเขียวๆพีชอะไรทำนองเนี้ยบลูเบอรี่นี่เป็นของแอสตานะฮะบลูเบอรี่นี่ก็คือจะเป็นแบบเหมือนม่วงๆเขาเรียกว่า skill เป็น smoke อ่ะผมพูดง่ายๆ มันคือตัวแทนของ smoke สีต่างๆในเกม VALORANT นั่นแหละฮะ ใครที่แม่นๆ Valo มาทายกันไป
ใครเอารถอะไร
อาจจะดู disrespect อยู่หน่อยๆนะฮะแต่เดี๋ยวเราไปส่งพี่ๆ G2 เขา กลับสนามบินก่อนก็แล้วกันครับ จริงๆ G2 ก็เป็นหนึ่งในทีมที่จริงๆอ่ะผมมาเชียร์ให้เข้ารอบนะ มากกว่าทีมอื่นด้วยซ้ำเพราะว่าเขามาจาก Ascension 2 อ่ะ ผมว่าถ้า Ascension 2 เข้าได้อ่ะมันก็จะยิ่งเป็นการการันตีว่า Riot จิ้มเข้ามาไม่ได้เอาทีมเก่งอ่ะ เน้นแบบแบรนด์เน้นอย่างอื่น แต่ผมว่าติด top 3 ก็โอเคนะ ไม่เป็นไร สู้กันใหม่ ยังไงก็มีสิทธิ์ได้โควต้านะ มึงขนไม่ดูเลย
เหมือนมึงเหวออะ
เล่นขนคนขนนี่แม่งรู้ timing จริง ๆ เลยวะ